อันนี้จะเป็นน้ำมูกของกระต่ายพี่น้อง กระต่ายเพิ่นเป็นหวัด เพิ่นก็จะซึม บ่ค่อยกินอาหาร ก็เลยให้เป็น อันนี้จะเป็นใบตะไคร้หอมพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟ้าทะลายโจร ก็เอามาให้เพิ่นกิน ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มจะอาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง จากที่เพิ่นแบบนอนแบบกกไข้นะคะ แบบนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นท่านอนที่เพิ่นบ่ค่อยสบาย ตัวนี้ก็เป็นคือกัน เป็นหวัดถืกฝน ก็เพิ่งจะเอาไอ้ตะไคร้หอมกับฟ้าทะลายโจรมาให้เพิ่นกิน แต่ว่าตัวนี้กินก่อนพี่น้อง อาการเพิ่นเริ่มดีขึ้น อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เอามาแบ่งปันบอกพี่น้อง ก็เอาลองไปเฮ็ดไปปรับใช้กับกระต่ายเฮาลองเบิ่งเด้อค่ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ